สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อมื้อนี้ เฮาสิพากันมาเอาอันนั้นพี่น้อง มาเอาใบตองเฮาสิห่อข้าวต้มกินข้าวต้ม ก็ได้ว่า สิมาเอาใบตองไปห่อข้าวต้มพี่น้อง อากาศก็แดดร้อนร้อนมื้อนี้
ไปไปตัดใบตอง
ไก่สิเด็ดหน้าแล้วมึงเนี่ยน้ำให้หน้ากู
สบายดีเด้อพี่น้อง
ห่อข้าวปลูกลงเลย มาจะเอาส่งบ่
ปกกะสิให้มันสิออกเราได้เฮ็ดค่ะ
กูโป๊ะแต่ว่าจังบาเขาว่าสิคือสิเฮ็ดเดี๋ยวจะเอามา เอาของมาอันนี้ เอามันก็ไปเชิญกล้วยตัวเองเนาะ
ส่วนกล้วยซาตีพี่น้อง สิห่อข้าวต้มห่อข้าวต้มกับข้าวต้มกกเออข้าวต้มกล้วยซาตีให้ได้พี่น้อง
ไม่ได้สิเอาถึงในตอน อืม อยู่ในป่าหกหกผิดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยมากล้วยท่านี่เนาะ เออมีอยู่จ้า เอามากล้วยมาตำ
บ่มักบ่อยากอันนี้ปานใดนะตำกล้วยนี้อีกินตำมัน
เป็นยัง
บ่อยากปานใดจังซี่
อยากอีหยังสินะ
กินตำกระปุก
อยากกินตำกระปุ้นว่าซั่น
อุ้ยอยากเห็นผักค้างเลยกินตำกระปุก
โอ้มา กล้วย มากล้วยก็ได้คืออาเติบเด้อ
พี่น้องเอ้ยมึงเช้านี้แม่เช้าตีไปหาเห็ดพอหลายหลายหลาย
ผมบ่ได้ไปน้ำดาว
ถ้าเห็ดกินนะเพื่อนเฮามันมีคนอยู่
อ๋อมากล้วยก็ได้คืออยู่เด้อ
แกงเบิดเดี๋ยวปติเสียมาส่งพี่น้อง
แกงเบิดแล้ว
แกงบาดเดียวเนาะ
แกงไปอยู่ในหม้อเด้อ โอ้มากล้วยเหอะมึงเนี่ย
ผู้บตัดมันเด้อ
เชือนกล้วย ตัดจะได้มันบ่ทันได้แก่บันได ตาให้มันแก่กว่านี้ก่อน
ใช้อีกตีแม่เห็นไหมคะ
เอาอีกเอาอีก มาจากมานะมันอ่อนตัวนี้ เอาใบใหญ่มันค่ะ
ป้าพี่น้องผักค้ากำลังป่งเนาะ เช้าสิไปเก็บเก็บไปกินกระตำกระปุ่นเช้าตีก็ซาเป็นคนที่มากินเส้นแห้ง กระปุ่นเพอข้าวเปียกยังแม่นเบิด
เล่นอ๋อ กูอยากกินได้คือเขาเลยเขากินนะ
ไม่ได้
ยำพวดพวดคือเจ็บหัวกูกินแล้วเจ็บหัว
ไม่ได้ไปปากส้มปากเสกเขาในเมืองก็ว่าบ่ได้กินได้เขากินแต่เส้นพวกเฮา บ่เพอกับข้าวปุ้น แต่ว่า
อันนั้นนะ
ชาวอาสิมักกินเส้นแห้งอีดีพี่น้อง
ใช่
กินซุมื้อก็ได้
ยำพวดพวดว้ายแต่กินเจ็บๆแค่นั้นดิ แบบคิดตากระปุ่นแล้วก็ต้องใช้ไม่ถูกเอามือยุบเอา แล้วก็เอานี่ตัดขวดขวดอืมก็จะเซฟ
ป่งร้ายอีดีพี่น้องเอ้ยผักสะอมผักคา
อยากกินคือเขานะกินแบบแซ่บๆ
หอมอีดีหอมแห้งเนาะ ผักโอ้ยตีไผ่นี่มากับไผ่นี่ กะหูอยู่บ่ข่อยมักผักขา เก็บอีก
พี่พ่อค้า
อันนี้เนาะส่วนประกอบเฮาคือมีบักกล้วยบักกล้วยคืออยู่กกเฮาเองเด้อพี่น้องเขาก็เฮือนเฮาเอง <laughs> ทุกอย่างแม่นอยู่เฮือนเฮาเองเบิดเนาะพี่น้องบ่ได้ซื้อซื้อแต่น้ำตาล ตองแล้วก็กล้วยกล้วยอยู่สวนสตีฟ
อ้า เครือแต่เครือแตนออกมาแต่เฮือนครัว มันโยกแต่บ่ใบตองซ้ำ
มาเบิ่งซีมือ ซีมือพวกเฮาเฮ็ดข้าวต้มเนาะพี่น้อง อู้แจกให้ตีเบิ่ง พี่น้องวิธีเฮ็ดข้าวต้มสำหรับคนที่ยังบ่ทันได้รู้เนาะพี่น้อง
เขาสิปรุงเขา
เฮาต้องใส่น้ำตาลลงไปในข้าวปรุงข้าวให้มันแบบรสชาติหวานแล้วก็ใส่เกลือจักหน่อยเนาะพี่น้องเวลาเฮาห่อมันจังสิแซ่บใส่กับบักกล้วยลงไป สำหรับคนที่ยังบ่รู้เนาะเป็นสูตรบ้านเฮาเองพี่น้อง แต่ว่าสูตรบ้านอื่นเฮาก็จักข้าวต้มมัดนี่พี่น้อง เฮ็ดแล้วเฮาก็สิปาดปาดปาดแล้วก็ซาบักพร้าวลง
เขาเรียกว่าข้าวต้มตัด
อันนี้เป็นเป็นข้าว
อย่างหน่อยคุ้มมาเห็ดที่เห็ดเห็ด
ข้าวต้มมัด
เห็ดแต่กับฟ้าพวกกินในรถสู
อืม
อย่างหน่อยกูอยากกินข้าวต้มตัด
มันหน่อยโพดได้เขาสิ
เบิ่งใบตองก่อนจะคือว่าสิน้อยก็ซ้ำพอดีใบตองหั่นแหละ
โอ้ยใครก็อยากใครก็อยากสิละลายบ่จะว่าซำนี้ ใครก็ว่าอยาก
มากับไปเอาเขาตัวจะมามาใส่อีกจะมาไหม แมวไล่กันด้วยก็ถือกิน
พี่น้องเฮากับสิปอกกล้วยก่อนเนาะพี่น้อง สาวลาวห่อข้าวต้มมัด
เก็บใบตอง ห่อข้าวต้มมัด
ห่อข้าวต้มกล้วยนะคะทุกคนค่ะ
ดาราห่อข้าวต้มมัดนะคะ
สาวลาว
สาวจีน
อู้จับหน่วยงานเนาะ
น่ะบอกให้ปอกมันบอกกิน
มากล้วยหน่วยใหญ่เนาะ
กล้วยกูได้ถ้ากับหวาน
อ้าวเอานั่นก่อน
เอาเบิร์ดบ๊อบไปแล้ว
ปาดมันก่อนพ่อแล้วบ่พอ
มันบ่พอจะเอาน้ำล้างจานมาซื้อคนกินแล้ว
เหลือ
อืม
คันปอกแล้ว
แม่ พี่น้องเวลาเขาเขาปอกมาแล้วเขาก็ปาดเนาะเพราะว่าให้มันอัน
ห้าครึ่ง
แม่นฟ้าเครื่องคันเขาใส่เบิดหน่วยมันสิใหญ่เกินเนาะพี่น้องมันก็สิบ่งาม
เห็นบ่เกาะหาสบายดีพี่น้องไอ้ตี้มีเถาอันนี้ สบายดีงามๆนี่เห็นมาหน้ามีผู้บ่าวมากค่ะนี่
หมากหนึ่งเขาสิปาดเป็นสี่เพียงเนาะพี่น้อง สี่เพียงจะสี่เนาะ พี่น้อง
กินบ่เบิดสมัครดี
หมากหนึ่งเขาก็สิปาดเป็นสี่เพียงจังซี่เนาะพี่น้อง
มาดีมันกินบ่เบิด
เว้นดอกมันไกล
อืม เบิ่งสิมา
อันเด็กกินตัวพระท่านปอก
อยากก็กินดีหัน
ตัวเราเอาไปใหายที่น้ำใจเมียผู้เดียวมันว่าถูกหนุ่มก็แต่ มันกินในใจ
เที่ยวเรา
อ้าวไม่ตองขาค่ะ
อุ้ยอู้หูเข้มปะโถเว้ย
สบายดีพี่น้อง
เออแม่สะจันกังโกบ
กินกล้วยใหญ่เนาะจ้ะเนาะ
วัวกล้วยใหญ่เด้อพี่น้องมาเด้อพระอยากของใหญ่
แม่สะจันอยากแต่กล้วยใหญ่เลยแม่สะจัน
ฮึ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 
ไม่แต่ว่า
จะทำอะไรอย่างนั้น
แม่เสาจันกังโกบเนาะพี่น้องมีไพ่หูจักเสาจันอยู่บ่พี่น้อง คือสิว่ามีไพ่จักเพิ่นดอก
จักแต่ว่าจะจันเคยเห็นยูทูบ
อ๋อคือเอาใบตองขึ้นมาเนาะพี่น้องแล้วก็ใส่เขาแล้วก็ใส่ขวดนี่แหละ ที่ห้องหูหูกันดู
มันนะเขาก็มัดโคบกันบ่
เออข้าวกับมัดโคมกันเออไปเดี๋ยวนาง
อ่ะแม่นั่ง
เด้อพี่น้อง
ใส่เขาลงไปเนาะพี่น้องแล้วก็บีบีบีมัน บีบี ตี เดี๋ยวตี ใส่กล้วยเนาะพี่น้อง
โอ้ยเย็นไว้ดมมาพ้นสิโตคือเมื่อจะทีบ
ใส่กล้วยแล้วก็พันเขาจะสีได้พี่น้องเอ
เอาไว้เดียวเอาซองบ่
ย เหลียวเตใบหนึ่งสองใบก็ได้
เดียว
เดี๋ยวให้ไปทอดแล้วเห็ดเนี่ย
มันบ่ขาดมันบ่ขาดมันขาดก็ใส่ซอสถ้ามันขาดบ่ขาด
ไม่ขาดของที่ใส่ซอสที่กัน เบิ้ง
ได้ใบเดียวหั่น
เนาะ ว้ายบ่มีเสียดายวิ่งออกคลำใส่เนาะ
เด้ แล้วก็ตีมันเนาะพี่น้องตีต๊อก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 เอ้าคือบ่งะ
จะมาซื้อมาแต่ซื้อเลย
งามเลยนะจะเอาสำไรกัน
ปัญนาก็จ้ะเห็ดแสบๆเบิ้งเอาคือเขาอีกำผมมาเห็ด
เนาะชื่อเขาอีกำมาเฮ็ดข้าวต้มโดยพี่น้องเอ้ยปันนะ
อีกำไม่เสีย เดี๋ยวได้
ไพ่สิซันไปเคยเหรอ
มันเต็มเบิดแต่ว่าก็จะมันกู
มามันโกนมาไหมครับ
ได้เพื่อบ่ให้มันดีเพียงให้
อ๋อคือเห็ดบ่เป็นเฮ้ยอันนี้
โอ้มันสิมันจะซื้อ
ไหนมาคือว่าเห็ดจังซี่แต่ว่า
ตอกเขานะ
พอใส่ละเสือมันกล้วยกับต้นใหญ่ใหญ่อะโปเอ้ย
บ่แม่นดอกก็สี่สิแมวนี้แต่ว่าน้องไม่ทะเพา
ใหญ่อะดี
จำหาอันพอดี
ว้าน้ำมันย่อยซิซั่น
นี่ตีบให้บ่ให้มันเป็นจังซี่นะขึ้นมา
อีหยังหาแนวนะ
เอาบ่เห็นบ่จากของเมตาเผาก็ยังหิมโปนขึ้นมาอะ
กินโปอยู่ใส่
น่ะมันเหนียวอุดสะน่ะ
สาวก็
แล้วก็ฮักไปจะสิทีนี้
เป็นครั้งแรกของพวกเฮาเนาะพี่น้องที่ห่อข้าวต้ม
นี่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  มันก็เต็ม
เพราะว่าบ่ได้ห่อจักเทื่อมันแต่เฮ็ดขนมมุกขนมหยังไปหั่นแหละพี่น้องเอ้ย
ซึ่งอยากขนมหมกหมก
ฉันไม่เก่งเรื่องอันนี้ฉันเก่งเรื่องขนม
ขนมมุกอีหลี
หาหาขนมหมกมาหมกกินมาซื้อ
เอาเป็นผู้หญิงลาวต้องเฮ็ดเฮ็ดขนมข้าวต้มเป็นเบิดเนาะพี่น้องก็เลยมาเฮ็ด
นี่แม่ว่าสภาพนั่นนี่บ่
อืม
ใช่ แต่ต้องเอาหิมโปนขึ้นมา
นี่อาหารบอกฮิปโปตัวไหน
เอาอันนี้ขึ้นมา
โอ้ทางเทิงโอ้
เออ
โอ้จักแล้วจักแล้วจักแล้ว
เออเอาทางนั้นก็ได้
ฮิปโป เอายังกันดิเฮ้ยเออทางนี้กับว่าทางนี้ที่ฮิปโปผมรู้จักก็กู
เอามันจะคือกันกับพงเมตะเผากับพงปะเตว
ห่อแล้วก็จังซี่
เขาใหม่พุ่นเนาะมันเสีย
เขายังกระแส
โอ้นี่ว่าโปฮิปโป
เขาอีหยังสัตว์อันนี้แม่นเขาใหม่
เขาใหม่ยังคือว่าใหม่มีเก่า ไปเบิ่งขับปุ่นเขาได้หลวกขับปุ่นว่าเอ็ด
ไปเบิ่งไปเบิ่งแค่น้อยกันใหม่แล้ว
นี่
ตำเส้นนี้เลยพี่น้องเอ้ยกินตำกระปุ้น
แม่บอกไปเห็นโทรศัพท์
ไปใส่อีก
อยากเป็น
สติก็จะอามักเส้นคือเว้านะพี่น้อง กินแต่ตำกระปุ้น หน่อยพูดมันมีข้าวหน่อยพูดใส่อีก เขามันหน่อยพูด โอ้ปะแต้วแล้วว่าเขาน้อย พอดี คนบอก อ้าวตกแหลด ฝนตกพี่น้องฝนตกแหลด อ้าว
มันตกแดดแดดผู้ชายไหนร้ายผู้ชายผิวคือคนที่มันลูกสาวผู้คน
เอาใส่อีก
มาตอนที่เขาที่เขาหมอมาตอนแม่นี่
อ๋อข้าวต้มกลางสายฝนเนาะพี่น้อง
ลูกเขาหมอกับต้นตายเลยนะ
ตายเลยนะ
แล้ว
ทางนี้คือหนึ่ง อุ่นนี้เราจะไปกินเลย ไปบอกไปน้ำเด้อ
ไม่เป็นเรื่อง
แม่ แม่ต้องส่งให้เขา
แล้วมันไม่เป็นเป็นไม่ ได้เลย มันอยู่ว่าไม่ใช่
หาเห็ดวะ พี่น้องมื้อนี้ป้าแต้วไปหาหน่อไม้เขาบ่ได้ไปนั่นแล้วเนาะไล่ไล่เติบอยู่ เขาแกง เฮ็ดพอเดี๋ยวพี่น้องเพราะว่าบ้านเฮาพาก็ออกเนาะ ตอนเฮาตอนสติก็สะอาไปซื้อนี่ตอนนั้นว่าท่านได้ออกพี่น้องก็ไปซื้อกิน ตอนนี้มันออกแล้ว อ่อนได้เฮ็ดบ้านเฮาอ่อนแข็งเฮ็ดพอซื้อมีแต่แก่ๆพี่น้อง เจ้าหน้าห่อข้าวต้มกลางสายฝน
ไม่ได้ไม่ได้ มีน้ำมันไป ไม่กิน
เดี๋ยวก้อนจะไปเรียน
ไม่ขัดกันไปกินหรอกแต่ก็ยังเคยกิน
ฮะ
ไม่ได้กินหรอกเขาก็ไม่ได้เห็นเลย
ป้าแต้วเราก็ยังเห็นอยู่
โอ้ย อีแดงเห็นบนนั้นบนนี้พูดเนาะ
ไปบ่า
เคยเขาเห็นเป็นหมา อ่าเขาต้องมาเว้นให้หมาแบบ ไป ไปหาไปเออเดี๋ยวนี้เออเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันเป็นตัว ฟ้าเออรู้ว่า
ตำรวจ
ไม่พอเนี่ย นี่ไงได้โทรไปถึงเนี่ย ไม่ต้องมาตาย
ต้นตา
ต้นตา
อ่อนพี่น้องเอ้ยจะไปหาเห็ดทองค่ะ
จะทำตา เออมาค่ะมาไปกินเลย
ได้ยัง ยังมันนี่แม่เตี้ย มาเอากล่องมาตลาดแน่
ว่า
ฝนตกพี่น้อง
ไปล้าเลยเนาะ ไปสิเบิดละ
ใช่เอามีดมันน่ะไป
ใช้เลยแนวใหม่
ตอกเอาตอกเอาบ่
รอ
ตอกไปใส่
ไม่ใช่
ผู้เอากาบมันค่ะได้เสือก
พ่อเลยปิ๊เอาเขาเลยดิ
อหย่าง
เด้อพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง ถูกว่าเป็นยังเพิ่นจะเอิ่นกระต้มมัด เวลาเขาห่อจะสีแดงเขาก็มัดเนาะพี่น้องมัดไปสิ
กินนาเขากันบ่
ปิ้นหนาเขากันเนาะพี่น้องให้มันโค้มกัน คันเฮาบ่มัดมันกะสีน้ำมันสิออกเนาะสภาพเวลาเขาหนึ่งแม่นว่าแม่นว่า
แม่นแล้วบ่ได้คือคนโค้งคนได้ขน่อย
คันเฮาบ่มัดจะสีน้ำน้ำมันบานมันก็สิออกเนาะพี่น้องเขาก็เลยมัดใส่กันมัดเขาไว้เพราะเขาสิเอาไปต้มเด้พี่น้องดิ เขาก็มัดเพื่อบ่ให้น้ำมันออกถ้าเขาสิเอาไปต้มอีสิเด้อมันก็ออกพี่น้องดิเพราะว่าเขาเฮ็ดแต่สิเอานะ
ทำไมที่ทำอะไรก็ไม่เป็นเลย
นี่เด้พี่น้องเขาก็บ่สามารถเอาไปต้มได้เนาะเพราะว่าคันเขาต้มแล้วมันก็สิออก
มุดง่ายเลยมุดตับติดตา
เขาก็เลยมามัดกันแบบโคมกันจังซี่ โอ้ยอันนั้นห่อข้าวต้มอยู่ท่ามกลางสายฝน <laughs> สิได้ยินเสียงเขาอยู่บ่เด้โอ้สติเพิ่นมัดพี่น้อง
แล้วเฮ็ดโตใหญ่ได้อี
มัดงามๆเด้อ
เอาใส่ไปต้มบัดนี้
อ้าวแล้วไปงัดงัดเดียวกับเราเฮ้ยสะนี่
พี่น้องไล่เต็มหมอเลยเนาะเฮาก็สิไปต้มต่อเลย
งัดบ่ได้สู้นะฮะ
แต่เกลียวเด้อ
แต่กระสร้างมันของกูหรอกเขาไม่อู้กู ป้าหุ่นดีดีคนต่อยบักเผา <laughs> สิได้อีบ่ได้มันบ่ไหลหามเอาพัวเลย
มีคนเอาจ้ะ
อ้าวอ้าว เอาเหยียบไปเบิดเลย
ตายเปะนี่
บ่ฮักดอกมันเป็นของแท้
ตัวคนใหญ่เนาะ
ตัวถอดขี้ดังเถอะ
ไปแตะมากไปตายได้เลย โอ้ยไปก้อนรู้จ้า
เด้
แต่
พ่อก็ให้นะนะ ตีให้พ่อก็ให้กู
เอาไปก็ข้าง
มันก็ข้างแล้ว
ฮะ
ไล่เดี๋ยวพี่น้องให้พ่อสู่ให้ สติก็สะอาดไปสู่อะไรน้องหมดแดงลายตีเอาซอซอข้อเสือขึ้นนะ ให้พ่อสู่ให้หมดแดงลายพี่น้องเอ้ยสู่อะไรก็สติไปได้ให้อีพ่อมาสู่ให้ไหล มากนึง
เป็นบ้าเอา
พอดีขี่สางพอดีพี่น้องเอ้ยคิดว่าสิว่ามันขี่สางคิดว่าสิเป็นขี่งัว
ขี้เบะ
ปลาเผาขี่สางเขามาขูดใส่กระตุ่มมัดเท่านั้นเลยพี่น้องแล้วก็ซะซะ ยำมันยำผีหยานเห็นปะแต้ว
โอ้ยมันกูสิซื้อให้มา
บอ
มันเห็นเนี่ยนะนี่
เออกดเถิงกดแบบบ่เออกดกดสิวกู
กดได้เลย
ไปล้างเองไปติ๋ม
หลานคือเก่าได้มันมันจับมากเลย
พี่น้องเขาก็สิขูดปลาเผาใส่เนาะเพื่อเห็ดข้าวต้มตัดเห็นไหมพี่น้องข้าวต้ม
อ่ะ
อืมเนี่ยมัน
ตัดแบบแซ่บๆ
อืม เป็นหยัง
อ่าที่สะพัดแซ่บๆ
ซอกต้มแซ่บๆนี่
ชื่อหยัง
ก็ขอเป็นเงินเบิดซองเอื้อน้องแล้วจะ
เห็ดข้าวต้มตัดเนาะพี่น้องเขาต้องใส่
ขนมเบิดแล้วบ่ในตู้ใส่
มาพี่น้องมาขูดบักพร้าวเห็ดข้าวต้มตัดน้ำกันนะพี่น้อง
เดี๋ยวมืออ่อนๆมันจังบาง
พ่อแล้วนะ พี่น้องกระต้มเฮากระซุกแล้วเนาะเฮาสิเฮ็ดข้าวต้มตัดทีนี้
ใส่เพิ่นขาโต้แล้ว
บีบแอวให้จังหน่อย
บีบเอวไอ้ คาลองเท่าไรคาลองคาลองเจ้าตะขาบ
สามสิบพัน
กะลองหกสิบ
ห้าสิบพันเขาพร้อมสามสิบเฮ้ย
หกสิบหกหกสิบพัน
ป้า
กะพร้อมหาสิบ
คาลองหกสิบพันเท่าไรแม่เออ
หมดนะ นี่ว่าโอ้ละห้าสิบพันนะเขาพร้อมสามสิบ
คาลองหกสิบพันเท่าไรปะแตวนี่อีแม่ได้สักคาลองเท่าไร
ยังหึงนะพวกนี้
ห้าสิบหกสิบพู้นนะ
หาซีบพุ่นเด้ออีแม่อูกะ
ห้าสิบก็พร้อมสี่
มันใส่เมียมันไปเอาน้ำใหญ่นะ
หาซีบเขาพร้อมสี่ซีบผู้ฮะ
มันใส่เมียมันไปเอาน้ำเมียมันไปมาหาที่พันเลยแต่งเยอะ
<laughs> แต่งหาซิบกระท่วงเด้อลุงเบิ้งนี่เด้อพี่น้อง
ว่ามาแทงไหมวันนี้เพิ่นแทงมันเบิดเด้เด้ตัวนั้น
ที่เอาเสียด พี่น้อง คันข้าวต้มตัดนะคะ
บาดนี้เขาสิทำการตัดข้าวต้ม
แมนซุกแล้วพี่น้องแซ่บปลานัวอร่อยกลมกล่อมเอาสิตัดได้มันเอาปลาแต้วตัดก่อน นั่น
นี่อย่าให้น้ำได้หยุดเด้อ
ถ้าตะโอมทีเดียว
เนาะ
อย่าให้น้ำ
เออ
ยศ
โอ้ยตะวงเอ้ยเจ้าเราก็กระชิมมักอันนี้ได้นี่
เพิ่นหยอก
แต่ไปตาหึงเด้
พี่น้องเพิ่นหยอกกัน
เฮ้ย
เนาะ
เอาปลาข้ามต่อกว่า
ไอ้ที่บ่ปาก
อืม อันนั้นกระชิมมาก็บ่ได้กินทำไมนี่
อะโปเฮ็ดยังไงเนี่ยนั่น น้ำได้อยู่ต้องมากินน้ำหรอก
หอยปลาแต้วเฮ็ดบ่เป็นเด้อสะ
ได้แล้วดิ
เกี่ยวสตีนก็เหมือนอ่ะ
มันสิอยู่จังไดเฮ้ยอมมาอยู่
พี่น้องมันเป็นเทคนิคของเราเนาะแนวนี้ ขาบโตกับพินพินพินให้มันขาดดิ
เออ ตบต่อออกจากปากเด้
อะโปอันหนึ่งสิเดียวอยู่บ่อันนั้น
เนี่ยสวง เนี่ยสวงไข่ปับบ่ได้นะ
แย่แล้วค่ะ แย่แล้วค่ะลุง
มันสิเหียอันนี้ ทิมอันนี้เดี๋ยวบ่ได้กินนะนี่
มือเขาหลังดีเนาะพี่น้องล้างสะอาด
ดีบ่ดีเดี๋ยวไผบ่จ้างนะ
สั่งลุงมอง
นี่อย่าเห็นว่าเป็นตะยากอะดิผู้
ไว้เกียดก็บ่กินเนาะโป
สาลี
เดี๋ยวคือว่ามีดมาตัด
เออแม่งกลัว
แต่ก็เอามีดมาซอยปาบซอยปาบเนาะ
แม่งกลัว
เออ อ่ะ
กลัวมันสลัดเด้อที่กลัวมีว่าตัดโดดนั่นนะ
ไปไปเอามีดให้กูไป เสียดสอยปะแต้วนี่
พอดีมันสิโอบมีดเนาะ
เอา
กว้าง
เอาใหม่เด้อพี่น้องไปสี
กว้าง
พี่น้องตัดตัดแต่กะสิเฮ็ด
เอาใหม่
เอาผ้าไอ้โตมาหนึ่งกว้าง
พันพันพัน
ไอ้โตฟันจะปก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 โดด
พี่น้องวันนี้เฮาก็สิปรุงเนาะใส่เกลือนิดนึง
ว่าเรื่องสิเข้ม
ข้าวต้มตัดค่ะ แล้ว
ช่วงหนึ่งสิบหาสิบหกพันสิบหาพันน้ำตาลก็ความเค็ม
ตาลกระแทงแทงเนาะ
ใส่น้ำตาลเนาะพี่น้อง
อะไรกับบ่พอได้น้ำตาลเนาะมากิน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
น่ากินบ่พี่น้อง
เราจะได้กินแบบตกผาแล้วสิตาล
มันไม่รู้ว่านี่ครับ
ประมาณเสร็จแล้วเลยก็เดี๋ยว
ที่เจ้าอันนี้หมอกบ้า
มันจะต้มซอส
แก้วบวงข้นข้นข้นเนาะบัดนี้พี่น้อง
นั่ง โอ้ยตีนเสือ
เฮ้ยสเติร์ด
ไม่จ้า ตีนตีน
เอานี่
อีกใบ มันบดชูก็ตกไม่ถึง
มันไปต้มไม้นี่เป็น
เจ้ามาไปสู่
ห้องมันอยู่เถอะเฮ้ย
โอ้พี่น้องแล้วเรียบร้อย
แล้วแล้ว เขาเอิ้นว่าข้าวต้มตัดมักพร้าวเนาะ
ข้าวต้มตัดเนาะพี่น้องแซ่บเฮ็ดเองแซ่บเอง
ว้าวน่ากินอันนี้ มักพร้าวเด้อบ่แม่นคนขนม
แต่แซ่บเอากินกิน
ลุยลุยบาดนี่
ลุยปุ๊บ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 
กินยับอามิอู
จงมาให้เขาให้ตี
เออจงมาให้โจกับอันนั้นเลย
เบิ่งสิสิ
ลูกที่บ่โบก
มึงบ้องซีมไหม
โอ้คนเมาเขาบ่กินดอก
เบิ่งพี่น้องเขาสิลองซีมมึงก่อน
เนี่ยใส่ใบเขา
ใส่หมักตวงฮะ
อืมบานอีก
มาอะไรเห็นสิเอาไม่อูแต่บัดนี้
อืม
น้ำมันไม่อู้เลยสิ
บ้านเกิน
บานเกินปะเต้า
สูดไปสูดไป
ต้องผู้ใดก็บ่พอเออ
เอาตักสนีใบ บ่แบ่บ่โบก
ตำอิดมันพอเอาเด้
อ๋อได้อยากได้กระดูกมากินอยู่หรอก
โอ้ยตักใบตักใบ
ตักใบนะปะเต้า
ตักไปให้หมักไส้หมักได้นี
มักใต้
ตำอิด่ทันพอเดี๋ยวนี้บ้านพอ เจ้ามากบานขนาด
แซ่บบ่แม่มีแต่แม่เฒ่าเก่าเฮือนเนาะพี่น้องมากินน้ำ <laughs> ผู้เฒ่าหวานเนาะ
ตักให้พวกหมักไส้
ตักมาอีก
เด้จังบ่าอะโอ้อนบาน
ตักอีกแกะ
ปะแต้วแค่บันทันได้เปื่อย
เอาถ้วยมาตักเอาแล้วนะ โกเอาถ้วยมาตักไป
พี่น้องเบิดแต่เนาะอิ่มคักอิ่มแน่
แซ่บบ่แม่ตะเภา
กินแต่ปลาเด็กหน่อย
ยุกบ่เห็นแน่เออ
คลิปนี้ก็สิเบิดเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องขอบคุณพี่น้องขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเด้อที่เป็นกำลังใจติดตามรับส่งคลิปพวกเขาเนาะ
เดี๋ยวนี่หนวกเขามาทางนี้เฮ้ยมันเขามานั่นไปทางใดเห็นมันมันเมื่ออะไรบ่
ฝากกดไลค์กดติดตามพวกเขา
อืม
เมื่อทางใด
ในเด้อพี่น้องแล้วก็ฝากเบิ่งคลิปต่อๆไปเนาะ
มาจ้ะ
แมน พอกันคลิปหน้าพี่น้อง
บ๊ายบายขอบคุณเด้อพี่น้อง
นี่เด้อพี่น้อง
บ๊ายบายแนะนำไซ
บ๊ายบายเนี่ย
เออ
อืม